สวัสดีท่านคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมรับฟังการนำเสนอแบบบรรยาย ดิฉันอาจารย์พิชชาภรณ์ ยามะเพวัน อาจารย์ประจำหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นผู้นำเสนอบทความเรื่อง คุณค่าตราสินค้า ส่วนประสมทางการตลาดที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งตราสินค้าซีพี ความสำคัญของปัญหา ในปัจจุบัน ผู้คนในสังคมมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปจากปัญหาการมีเวลาที่จำกัด ความเร่งรีบในการดำเนินชีวิต ทำให้รูปแบบการรับประทานอาหารที่โต๊ะอาหาร ที่บ้าน หรือที่ร้านอาหารไม่มีความสะดวกนัก คุณประโยชน์ของผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปแช่แข็งที่ให้ความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต สามารถรับประทานได้ทุกที่ทุกเวลา โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เร่งรีบ จึงได้รับความนิยมมากขึ้น การแข่งขันของเจ้าตลาดอาหารสำเร็จรูปอย่างซีพี จึงมุ่งเน้นไปที่การสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน โดยสร้างชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือให้เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภค จึงทำให้ผู้บริโภคนิยมบริโภคอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งมากขึ้น ส่งผลให้ตลาดอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งในประเทศไทยขยายตัวอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยร้อยละ 9.8 ต่อปี โดยปี 2558 มีมูลค่าถึง 15,700 ล้านบาท วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อศึกษาปัจจัยทางด้านประชากรศาสตร์ คุณค่าตราสินค้า และส่วนประสมทางการตลาด ที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งแบรนด์ซีพี วิธีการดำเนินการวิจัย ประชากรและกลุ่มตัวอย่างคือผู้บริโภคที่เคยซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งแบรนด์ซีพีที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งสิ้นจำนวน 400 คน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอน คือ การเก็บรวบรวมข้อมูล การประมวลผลข้อมูล และการวิเคราะห์ข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลใช้แบบสอบถามจำนวน 400 ชุด การประมวลผลข้อมูลหลังจากเก็บรวบรวมข้อมูลแบบสอบถามที่ผ่านการตอบแบบสอบถาม ผู้วิจัยจะตรวจสอบความถูกต้องและความสมบูรณ์แบบของแบบสอบถาม แล้วจึงนำไปวิเคราะห์ โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติ SPSS การวิเคราะห์ข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนา แจกแจงในรูปแบบความถี่ ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย สำหรับอธิบายข้อมูลทางด้านประชากรศาสตร์ ปัจจัยทางด้านส่วนประสมทางการตลาด และปัจจัยด้านคุณค่าตราสินค้า ในส่วนของการทดสอบสมมติฐาน ผู้วิจัยกำหนดระดับความมีนัยสำคัญทางสถิติไว้ที่ 0.05 โดยใช้วิธีการหาค่าความถี่ ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน การทดสอบค่าที และการวิเคราะห์ความแปรปรวนทางเดียว ผลการวิจัยลักษณะทางประชากรศาสตร์ พบว่า เพศส่วนใหญ่เป็นเพศหญิงร้อยละ 53.5 อายุระหว่างส่วนใหญ่อายุระหว่าง 21-30 ปีร้อยละ 40 ระดับการศึกษาส่วนใหญ่ปริญญาตรีร้อยละ 59.75 อาชีพส่วนใหญ่เป็นพนักงานบริษัทร้อยละ 26.75 และรายได้ส่วนใหญ่ 41,000 บาทขึ้นไปร้อยละ 31.75 ผลการวิจัยปัจจัยทางด้านคุณค่าตราสินค้าที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพี ด้านการรู้จักตราสินค้า พบว่าการจดจำได้ว่าตราสินค้าซีพีเป็นของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์จำกัด อยู่ในระดับมากที่สุดโดยมีค่าเฉลี่ย 4.23 ด้านการรับรู้คุณภาพของสินค้า พบว่าอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพีมีความปลอดภัย อาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพีมีบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม อยู่ในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ย 3.62 และ 3.42 ตามลำดับ ด้านความเชื่อมโยงกับตราสินค้าพบว่า มีความเชื่อมั่นในแหล่งผลิตสินค้าของอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งซีพี กระบวนการผลิตอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพีมีความน่าเชื่อถือ อยู่ในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ย 3.61 และ 3.52 ตามลำดับ ด้านความภักดีกับตราสินค้าพบว่ามีความรู้สึกดีกับตราสินค้าอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพี ยินดีที่จะจ่ายเงินซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของแบรนด์ซีพีด้วยความเต็มใจ มีความรู้สึกพึงพอใจที่ได้รับประทานอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพี มีความผูกพันกับตราสินค้าซีพี และตั้งใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพีทุกครั้ง อยู่ในระดับปานกลาง โดยมีค่าเฉลี่ย 3.39 3.27 3.18 3.03 และ 2.96 ตามลำดับ ผลการวิจัยปัจจัยด้านส่วนประสมทางการตลาดที่ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพีด้านผลิตภัณฑ์พบว่า เปิดบริโภคสะดวกต่อการรับประทานในเวลาเร่งรีบ รสชาติอาหารมีผลต่อการซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็ง วัตถุดิบส่วนผสมได้มาตรฐาน ความหลากหลายของอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งซีพีที่ให้เลือก คุณค่าทางโภชนาการมีความสำคัญต่อการซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็ง อยู่ในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ย 3.93 3.89 3.78 3.75 และ 3.50 ตามลำดับ ด้านราคาพบว่าราคาคุ้มค่ากับคุณภาพอาหารสะอาด สดใหม่ ราคาเหมาะสมเมื่อเปรียบเทียบกับอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งยี่ห้ออื่น ราคาเหมาะสมเมื่อเปรียบเทียบกับคุณค่าทางโภชนาการ อยู่ในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ย 3.48 3.30 และ 3.30 ตามลำดับ ด้านช่องทางการจัดจำหน่ายพบว่า ซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งแบรนด์ซีพีจากเซเว่นอยู่ในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ย 3.76 ด้านการส่งเสริมทางการตลาดพบว่าการลดราคาสินค้าในช่วงแคมเปญต่างๆ การโฆษณาผ่านช่องทางการสื่อสารมีความน่าสนใจอยู่ในระดับมาก โดยมีค่าเฉลี่ย 3.61 และ 3.42 ตามลำดับ ในส่วนของการทดสอบสมมุติฐาน สมมุติฐานหลักที่ 1 ลักษณะทางประชากรศาสตร์ที่แตกต่างกันส่งผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งแบรนด์ซีพี ผลการทดสอบสมมุติฐานโดยใช้สถิติ t-test พบว่ามีค่าซิกเท่ากับ 0.133 ซึ่งมีค่ามากกว่าความเชื่อมั่นที่ 95% จึงส่งผลให้ยอมรับสมมุติฐานหลักที่ว่าเพศที่แตกต่างกันส่งผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพีที่ไม่แตกต่างกัน ผลการทดสอบสมมติฐานโดยใช้สถิติ F-test ดังแสดงในตารางวันเวย์อโนวาพบว่า ปัจจัยด้านอายุและอาชีพ มีค่าซิกน้อยกว่าค่าความเชื่อมั่นที่ 95% จึงส่งผลให้ปฏิเสธสมมติฐานหลักที่ว่า อายุและอาชีพที่แตกต่างกันส่งผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพีที่ไม่แตกต่างกัน ปัจจัยด้านระดับการศึกษาและรายได้ มีค่าซิกมากกว่าค่าความเชื่อมั่นที่ 95% จึงส่งผลให้ยอมรับสมมติฐานหลักที่ว่า ระดับการศึกษาที่แตกต่างกันส่งผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพีที่ไม่แตกต่างกัน และรายได้ที่แตกต่างกันส่งผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปของแช่แข็งของซีพีที่ไม่แตกต่างกัน สมมุติฐานหลักที่ 2 ปัจจัยส่วนประสมทางการตลาดมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งแบรนด์ซีพี พบว่า ปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ ปัจจัยด้านราคา ปัจจัยด้านช่องทางการจัดจำหน่าย และปัจจัยด้านการส่งเสริมทางการตลาด มีค่าซิกน้อยกว่าค่าความเชื่อมั่น 95% เป็นเหตุผลให้ต้องปฏิเสธสมมติฐานหลักที่ว่า ปัจจัยด้านผลิตภัณฑ์ ปัจจัยด้านราคา ปัจจัยด้านช่องทางการจัดจำหน่าย และปัจจัยด้านการส่งเสริมทางการตลาด ไม่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพี สมมติฐานหลักที่ 3 ปัจจัยด้านคุณค่าตราสินค้า ส่งผลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งแบรนด์ซีพี พบว่า ปัจจัยด้านการรู้จักตราสินค้า และปัจจัยด้านความจงรักภักดีกับตราสินค้า และปัจจัยด้านการรับรู้คุณภาพตราสินค้า มีค่าซิกน้อยกว่าค่าความเชื่อมั่นที่ 95% จึงเป็นเหตุผลที่ต้องปฏิเสธสมมติฐานหลักที่ว่า ปัจจัยด้านคุณค่าตราสินค้า ปัจจัยด้านการรับรู้คุณภาพสินค้า ปัจจัยด้านความภักดีกับตราสินค้า ไม่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพี และปัจจัยด้านความเชื่อมโยงกับตราสินค้า มีค่าซิกมากกว่าค่าความเชื่อมั่นที่ 95% จึงเป็นเหตุให้ยอมรับสมมติฐานหลักที่ว่า ปัจจัยด้านความเชื่อมโยงกับตราสินค้า มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้ออาหารสำเร็จรูปแช่แข็งของซีพี ประโยชน์ที่ได้รับจากการวิจัยในมุมมองของนักการตลาดควรสร้างสรรค์ส่วนผสมทางการตลาดได้แก่ด้านผลิตภัณฑ์ ราคา ช่องทางการจัดจำหน่าย และการส่งเสริมทางการตลาด ที่ทำให้ผู้บริโภคมีทัศนคติที่ดีและกระตุ้นให้ผู้บริโภคมีความสนใจและรับรู้เกี่ยวกับสินค้าและตราสินค้า ในมุมมองของผู้ผลิตอาหารสำเร็จรูปแช่แข็งแบรนด์ซีพีควรพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับเพศ รายได้ของผู้บริโภค และมุ่งส่งเสริมพัฒนาคุณค่าตราสินค้าให้เป็นที่รู้จัก ดิฉันขอจบการนำเสนอบทความเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ